อี พี สาม สาวน้อยแต่งตัวเปรี้ยวด้วยเสื้อเอวลอยสีครีมมีเสื้อคลุมเป็นเสื้อถักสีดำดูเซ็กซี่เล็กๆเข้ารับกระโปรงสีชมพูสดใสยาวเหนือเข่าสีเดียวกับรองเท้าผ้าใบน่ารักน่ารักใบหน้าแต้มแต่งสีสันสไตล์เกาหลีผมยาวถูกรวบเป็นหางม้าดูซุกซน ทำให้ใครๆมองหน้าน้องนกเป็นตาเดียวตั้งแต่เด็กสาวก้าวเท้ามาในโอเอซิสผับแห่งนี้ ธันวาแอบถอนหายใจเพราะเขาไม่ค่อยชอบมาเที่ยวกลางคืน ที่มาก็เพราะต้องการมาเป็นผู้ปกครองให้น้องนกเขาเดินตามหลังน้องสาวเข้ามาเงียบๆตอนรับปากก็ดันลืมถามไปว่าจะมาที่ไหน ธันวาไม่ค่อยชอบบรรยากาศแบบนี้นัก แต่เมื่อรับปากจะพามาก็ต้องพามา ถึงเขาหรือชินกฤษไม่พามา น้องนกก็ต้องแอบหนีมาจนได้เช่นนั้นแล้ว เขายอมทนอึดอัดสักหน่อยเพื่อให้น้องนกมาเที่ยวสบายใจก็แล้วกัน นี่พี่ธันวาพี่ชายเราใครกล้าหาเรื่องพี่ธันวาล่ะก็เป็นเรื่องแน่ น้องนกทำขู่ใส่เพื่อนที่ร่วมกลุ่มอยู่ที่มุมหนึ่งของร้าน ขณะที่แนะนำให้ธันวารู้จักกับเพื่อนๆของเธอ ธันวายิ้มแล้วดันแว่นตาชิดใบหน้าแก้เขินก่อนจะหาที่นั่งมุมส่วนตัว หลบเร้นเสียงดังของดนตรีที่เริ่มกระหึ่มขึ้นจังหวะเร็วเร้าใจขึ้นตามลำดับเวลาที่ยิ่งดึงเสียงเพลงยิ่งแรง ธันวามองเงาตัวเองในกระจกบานหม่นที่ด้านผนังห้อง เขาขยับแว่นให้กระชับใบหน้าแล้วยกแก้วน้ำอัดลมที่น้องนกนำมาเสิร์ฟให้ นวาขยับตัวนั่งไขว้ขาแก้เมื่อยนั่งดูหน้าจอมือถือของตัวเอง เขาสวมเสื้อยืดคอวีสีขาวไม่มีลวดลายดูยังไงก็ไม่มีใครเชื่อว่าเธอกับเด็กสาวที่กำลังกระโดดอยู่หน้าเวทีมาด้วยกัน ถ้าไม่เห็นทั้งคู่เดินเข้ามาตั้งแต่แรกธันวาเอาแต่นั่งมองเงียบๆโดยไม่รู้ว่ามีสายตาของใครบางคนมองอยู่นานแล้วเช่นกัน พี่ธันรอดูบนเวทีนะมีนักร้องหนุ่มหล่อมากมาร้องเพลงด้วย น้องนกเดินเข้ามาบอกแล้วจิบน้ำดับกระหายเพื่อนๆและเจ้าของงานวันเกิดเรียก ให้ไปรวมกลุ่มหน้าเวทีเด็กสาวรีบวิ่งไปหาเพื่อน เสียงกรี๊ดดังลั่นเมื่อหนุ่มหล่อห้าคนขึ้นมายืนประจำตำแหน่งบนเวทีแล้วกวาดสายตาส่งยิ้มหวานให้สาวๆที่ส่งเสียงเรียกชื่อนักร้องนำ ธันวาจำได้ว่าเป็นรุ่นพี่ปีสี่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกับเขาแต่เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจนัก รู้เพียงแต่กลุ่มนี้ค่อนข้างใหญ่ ทั้งอิทธิพลเพราะเป็นลูกเจ้าของโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองนี้และนิสัยอันธพาลไม่ใช่เล่น เพลงเร็วจบไปหลายเพลงเพลงช้าเข้ามาแทนที่ หลายคนจับคู่เต้นรำโอบกอดและโยกตัวตามเสียงเพลง ธันวาลุกขึ้นเดินไปห้องน้ำเขาเห็นน้องสาวกำลังเลือกคู่เต้นรำอยู่เพราะรู้สึกอึดอัด หลังจากห้องน้ำแล้วเดินเล่นอยู่ด้านหลังซึ่งทางร้านทำไว้ให้ลูกค้าสูบบุหรี่ถึงมุมหนึ่งที่มีต้นไม้ประดับอยู่ร่างผอมบางถูกรั้งเอวให้หลบผู้คนที่มาเดินสวนไปมาอยู่บริเวณนั้น จะทำอะไร ธันวาดว่าเสียงสั่น ทั้งที่แขนยังถูกล็อกให้ไพล่ไปด้านหลัง พอหันหน้ากลับมาก็ปะทะกับลมหายใจอุ่นที่คุ้นเคยรู้สึกร้อนวูบที่ใบหน้าขึ้นมาทันที ทันเออธันวา เจ้าของลมหายใจพูดได้แค่นั้น เขาคิดถึงแทบขาดใจ แต่พออยู่ใกล้กลับพูดอะไรไม่ออก บิลลี่ ธันวาเรียกชื่อคนตรงหน้าน้ำเสียงไม่ได้ดังไปกว่าเสียงสายลมกระซิบแต่กระนั้นก็เรียกรอยยิ้มจากอีกฝ่ายได้ไม่ยากเย็น ดีใจจังที่ธันวายังจำผมได้ ดวงตาอ่อนโยนสีน้ำตาลเข้มสีเดียวกับเส้นผมสีที่ยาวรัดต้นคอของเขาทำให้เขารู้สึกถึงความคุ้นเคยที่ห่างเหินมานานแสนนาน ปล่อยแขนผมก่อนได้ไหม ขอโทษ เขาเอ่ยเบาๆแล้ว ปล่อยเขาออกแต่ยังคงกุมมือไว้ราวกับกลัวว่าจะหายไปให้เขาออกตามหาอีกครั้ง เจ็บหรือเปล่า น้ำเสียงที่ถามอ่อนโยนจนไม่เหลือคราบเด็กเกเรเมื่อสามปีก่อน เปล่าแค่ตกใจ ธันวามองดูเขาเหมือนที่เขาเองก็ทำเช่นเดียวกันรู้สึกว่าร่างกายอีกฝ่ายสูงใหญ่กว่าเดิม ผมยาวขึ้นกว่าก่อนคืนนี้เขาใส่เสื้อยืดสีขาวสะอาดพับแขนเสื้อขึ้นเล็กน้อยกับกางเกงยีนสีดำสีเดียวกับรองเท้าหนังที่เขาสวมอยู่ เพียงการแต่งกายง่ายๆกลับทำให้เขาดูโดดเด่นสะดุดตาหรือเพราะความสูงที่เพิ่มขึ้นหรือจะเรียกว่าหล่อเหลากว่าเดิม ขอตัวก่อนนะธันวาบอกลาเขาทั้งที่อยากจะพูดกันมากกว่านี้แต่ยังไปไม่ได้เพราะข้อมือเล็ก ยังถูกยึดไว้อยู่ ชายหนุ่มยิ้มเก้อๆก่อนปล่อยมือตัวเองออกอย่างนึกเสียดายยอมรับว่าไม่มีความกล้าพอที่จะขอร้องให้อยู่ต่อเหมือนสำนึกว่าครั้งหนึ่งที่เขาทำให้เจ็บ มันน่าประหลาดนักไม่เจอกันสามปีจู่ๆกลับมาเจอกันได้ในเมืองริมทะเลเล็กๆอย่างนี้ ธันวาหันหลังเดินจากไปแล้วเพื่อนหนุ่มเจ้าของรถสปอร์ตสีดำสนิทเข้ามาตบไหล่ เห็นพวกที่ร้องเพลงบนเวทีแล้วเซ็งว่าเล่นดนตรีอย่างกับเด็กร้องเพลงก็ยังคล่อมโน้ตอยู่แล้ว ทำเป็นอวดเก่ง อย่างนี้มันน่าทำให้รู้จักดนตรีของแท้เป็นยังไง อีกคนพูดแทรกขึ้นราวกับรู้ทัน บิลลี่มองเพื่อนที่เดินเข้ามาใหม่ ตัดผมสั้นเกรียนรูปร่างเล็กชื่อเจสวมเสื้อยืดตัวใหญ่มาดดูยียวนกวนประสาทเพื่อนอีกคนก็มาดคุณชายเป็นหนุ่มเจ้าสำอางจนนึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงโคจรมารวมเป็นกลุ่มเดียวกันจนตั้งวงดนตรีได้ พี่ทันไปไหนมาคะน้องนกเป็นห่วงเด็กสาวเข้ามาเกาะแขนประจบธันวาได้แต่ยิ้มเช่นทุกครั้ง ไปห้องน้ำมาครับใกล้เวลากลับบ้านแล้วนะ ธันวายกนาฬิกาข้อมือดูเด็กสาวทำหน้าเบ้แต่ก็ยิ้มออกมาได้ น้องนกสัญญาว่าจะไม่ดื้อก็ไม่ดื้อแน่นอนค่ะแต่ขอไปบอกเจ้าของงานก่อนนะคะ ธันวาพยักหน้ารับเด็กสาวแทรกตัวเข้าไปหากลุ่มเพื่อนที่ยังสนุกกันอยู่แต่ดูเหมือนว่าบนเวทีจะมีเรื่องน่าดูน่าสนใจไม่น้อย ธันวาจำได้ว่าคนที่อยู่บนเวทีเป็นกลุ่มเดียวกับที่เข้ามาในร้านมินิมาร์ทของชินกฤตเมื่อหลายวันก่อน โดยเฉพาะคนที่ขึ้นทำหน้าที่นักร้องนำเพราะเขาเพิ่งจะพบเจ้าของดวงตาสีน้ำตาลเข้มเมื่อครู่ นี่มันเรื่องอะไรกัน ธันวาพึมพำแล้วแล้วแทรกตัวไปหาน้องนกจะดึงตัวกลับแต่คราวนี้คนเชื่อฟังกลับดื้อดึงขึ้นมา พี่ทันดูสิคนร้องต้องเป็นลูกครึ่งแง่เลยหล่อเชียวร้องเพลงก็เพราะเมื่อกี้น้องนกได้ยินว่า เขาท้าดวลเพลงกันแหละเด็กสาวพูดอย่างชอบใจทำท่าจะไม่ยอมขยับเท้าให้ห่างจากขอบเวที ชายหนุ่มผมยาวระต้นคอบังเอิญมองลงมาสบตากับธันวาด้วยสายตาหวาน ซึ่งแต่ธันวาหันไปมองเจ้าของเวทีที่ยืนขบกรามแน่น รู้แน่ว่าไม่พอใจมากที่ถูกฉีกหน้าแบบนี้กลับบ้านได้แล้วครับน้องนกไม่งั้นพี่ไม่พาน้องนกไปไหนอีกแล้วนะเจอไม้นี้เด็กสาวต้องยอมกลับโดยดี ธันวาไม่ยอมหันไปสบตากับคนที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีสักครั้งเดียวแม้ว่าน้ำเสียงที่ร้องเพลงนั้นราวกับจะอ้อนวอนให้เขาอยู่ และรอให้โอกาสเขากลับมาแก้ตัวใหม่อีกสักครั้ง ครั้งเดียวก็พอ ธันวาขับรถเก๋งญี่ปุ่นคันเล็กมาส่งน้องนกที่บ้านเขาลงจากรถไปส่งน้องนกถึงหน้าประตูบ้านเพราะต้องการให้พ่อกับแม่ของน้องนกสบายใจว่าลูกสาวกลับถึงบ้านปลอดภัยดี แต่คนที่เปิดประตูบ้านคือชินกฤตที่ทำหน้าตึงรอดูน้องสาวของตนเอง ชักจะเอาใหญ่แล้วนะยายนกชินกฤตตุน้องสาว น้องนกขอคุณพ่อกับคุณแม่แล้วนะคะแล้วพี่ทันก็ไปด้วย น้องนกเบ้ปากไม่รู้สึกผิดเลยสักนิด อย่าเอาพ่อกับแม่มาอ้างเลยเราก็น่าจะรู้ตัวอายุก็ไม่ถึงสิบแปดแท้ๆยังไปผับอีกถึงจะไปกับผู้ปกครองก็เถอะ โอ้ยพี่ชินนี่บ่นยิ่งกว่าพ่อกับแม่อีก ก็พ่อกับแม่เอือมระอาเราเต็มทีแล้วนี่ก็รอจนหลับไปแล้วเข้าบ้านเงียบๆหลักเจ้าค่ะ น้องนกสะบัดหน้าพรืดแล้วเดินกระแทกไหล่พี่ชายเข้าบ้านไป ชินกฤตได้แต่ถอนหายใจน้องนกเป็นลูกสาวที่แม่เอาอกเอาใจมากกว่าเขาตามใจแทบทุกเรื่อง พ่อก็รักแม่จึงไม่อยากโต้เถียงอะไรก็มีแต่เขานี่แหละที่คอยห้ามปราบน้องสาวไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางขอบคุณมากนะธันวา ชินกฤตเอ่ยขึ้นดึกแล้วผมขับรถตามไปส่งดีกว่านะ ไม่เป็นไรหรอกแค่ไม่กี่กิโลเองปกติยังปั่นจักรยานเอาเลย ธันวาหัวเราะออกมาน้องนกไม่คอยชอบขี้หน้าเรามีอะไรก็ไปรบกวนทันตลอดเลยยังไงก็ขอโทษแทนน้องสาวด้วยนะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรล่ะน้องนกก็เหมือนน้องสาวเรานั้นแหละ ธันวาแต่หลังมือให้กำลังชินกฤษเขาเหมือนหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านทำให้ดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ผมกลับแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกัน ครับฝันดีนัก ครับ ธันวาหมุนตัวแล้วเดินกลับมาที่รถสตาร์ทรถแล้วขับออกมาแต่แทนที่จะขับเข้าบ้าน เขาขับเลยไปที่ชายหาดยามเที่ยงคืนร้างไร้ผู้คนธันวาถอดรองเท้าแล้วเดินไปที่ชายหาดปล่อยให้น้ำทะเลแตะปลายเท้ารู้สึกถึงร่างกายที่สั่นสถานไม่ใช่เพราะไอเย็นจากทะเลแต่เพราะการได้พบผู้ชายคนนั้นอีกครั้งบิลลี่เขาแค่บังเอิญผ่านเมืองนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เขาก็จะจากไปเหมือนสายลมของฤดูกาล ชีวิตเราควรเดินหน้าแต่ทำไมมันยังเหมือนไม่เคยก้าวเท้าพ้นจากอดีตของตัวเองได้เลยบิลลี่ ธันวาพึมพำเรียกชื่อเขาเพียงแค่นั้นมันก็ทำให้หัวใจเต้นแรงคงเพราะแบบนี้เองที่ทำให้หัวใจเขาไม่เคยมีใครเข้ามาอีกเลยชายหนุ่มหมุนตัวแล้วเดินกลับมาที่รถขับรถกลับบ้านแล้วทิ้งตัวนอนบนที่นอน เจ้ากระรอกน้อยหลับอยู่ในบ้านหลังน้อยธันวาหลับตาและปล่อยใจให้ตัวเองคิดถึงวันวานที่ไม่เคยจางจากความทรงจำ บรรยากาศของศาลากลางน้ำเย็นสบายคนที่กำลังตั้งใจอ่านหนังสือสอบหาติดต่อกันหลายครั้ง เด็กหนุ่มสะดุ้งเมื่อถูกไม้บรรทัดตีที่ต้นแขนแม้มันจะไม่แรงนักแต่ทำให้เด็กหนุ่มแซงทำหน้านิ้วแกล้งเจบอก่อนจะตามด้วยสายตาออดอ้อน ตั้งใจหน่อยอย่างนี้เมื่อไรจะสอบผ่านล่ะ ธันวาทำหน้าดุแต่ดูเหมือนใบหน้าหวานหวาน ไม่ได้ทำให้นักเรียนติวของเขากลัวเลยสักนิด บิลลี่เขาสะบัดหัวไล่ความง่วงไปมาก่อนเสยผมรองทรงที่ส้นผมสีน้ำตาลแดงเข้มสีเดียวกับดวงตาที่ปรือเต็มที ขอพักหน่อยสิอ่านทั้งวันก็ตายพอดี คนเกเรปิดหนังสือแล้วอดครวญไม่ได้ต้องทำชีตวิชาภาษาอังกฤษชุดนี้ให้เสร็จก่อน ธันวาว่าแล้วขยับแว่นสายตาให้กระชับใบหน้า ขอเวลานอกบิลลี่ ธันวาร้องเสียงหลงตกใจเมื่ออยู่ๆคนเกเรก็ทิ้งตัวลงหนุนนอนที่ตักโดยไม่ขออนุญาตฮาร์ดยังหายใจอยู่ ดวงตาเขาปิดสนิทแต่ริมฝีปากคลี่ยิ้มสบายจริงๆธันวาพูดอะไรไม่ออกแต่รู้สึกร้อนเผาทั่วใบหน้าราวคนเป็นไข้แต่อีกฝ่ายกลับแย้มยิ้มได้ใจเอื้อมมือมาดึงแว่นของเขาออก ดวงตาของทันสวยนะสวยมาก เขานั่งจ้องลึกในดวงตาคู่นั้น ทันอาจจะไม่เชื่อคำพูดของผมแต่อยากให้รู้ว่าทุกคำพูดออกจากหัวใจผมไม่เคยมีใครที่ใส่ใจผมเท่าทันมาก่อน ตลอดเวลาผมไม่ต่างจากลูกนอกคอกคนหนึ่งของครอบครัวผมเป็นเนื้อร้าย ที่ไม่รู้ว่าเกิดมาได้ยังไงทั้งที่ไม่มีใครต้องการเกิดมาพบแต่ความเลวร้ายเขาว่าแม่ผมใจง่ายได้กับฝรั่งที่ไหนไม่รู้ ผมเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่ไม่มีใครใส่ใจแต่วันนี้ทันทำให้ผมรู้สึกว่ายังมีค่ามีความหมายอยู่บ้าง เด็กหนุ่มซบหน้าลงกับไหล่ของอีกฝ่ายธันวาตั้งใจฟังและเชื่อในทุกเรื่องที่เขาเล่ารู้สึกว่าคนที่ซบไหล่กำลังร้องไห้มันเป็นการร้องไห้ที่ไร้เสียงใดๆมีเพียงรอยชื้นที่ซึมทะลุผ่านเสื้อคล้ายหยดน้ำตานั้นแต่ถูกหัวใจของเขา ทันตัวหอมจังเลยเด็กหนุ่มแทบผลักคนที่ซบไหล่ให้กระเด็นไปไกลแต่ทำได้แค่ผลักออกห่างตัวแล้วลุกขึ้นยืน ใบหน้าขาวแดงระเรื่อเด็กหนุ่มยิ้มได้ใจที่แอบสูดลมหายใจเอากลิ่นหอมที่ซอกคอของอีกฝ่ายตอนเผลอได้ เอาแว่นคืนมา ธันวาแย่งแว่นตาในมือบิลลี่แต่คนเจ้าเล่ห์กลับไวกว่าหมุนตัวหลบได้ตลอด โอ๊ยธันวาร้องเสียงหลงเมื่อสะดุดกับขาโต๊ะจนล้มลงเด็กหนุ่มรีบเข้ามาประคองทันที เจ็บธันวาหลุดปากร้องออกมาเบาๆเมื่อเด็กหนุ่มจับที่ข้อเท้าแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาดวงตาก็ประสานกันนิ่งจนอีกฝ่ายรีบเบือนหน้าหนี ต้องไปโรงพยาบาลไหม เขาถามกลับยิ้มยิ้มแต่หมุนตัวหันหลังให้แล้วนั่งลงขึ้นหลังมาสิ ไม่เอาธันวาหน้าแดงไปถึงหูทำให้อีกฝ่ายกลับสนุกหัวเราะไม่หยุด ไม่ต้องเกรงใจทันผอมจะตายกินข้าวบ้างหรือเปล่านี้ยังกับเด็กขาดสารอาหารบอกว่าไม่ต้องไง ธันวาลืมตาใส่แต่บิลลี่ไม่กลัวเลยสักนิด เพราะธันวายืนกรานไม่ขึ้นหลังบิลลี่จึงลุกขึ้นยืนแล้วคว้ามือของธันวามากุมไว้ไม่ยอมปล่อยง่ายๆธันวาทำอะไรไม่ถูกพอยืนชิดกันขนาดนี้ ทำให้เขาต้องแหงนหน้าขึ้นมองไปจังหวะเดียวกับที่บิลลี่โน้มหน้าลงมาประทับริมฝีปากกับหน้าผากของธันวาเบาๆ